หอม
หอมอะไรคะพี่แยนั่นมันดอกไม้ปลอมนะคะ
ดอกไม้ปลอมที่ไหน นี่หอมมากเลยนะหอมหอมกลิ่นอะไรเนี่ย
กินหอมหมูสับ
ไอ้ที่หอมอ่ะหอมนี่ นี่เลยเห็นนะคะกลิ่นใหม่กลิ่นลิลลี่จะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามีตั้ง 4-5 กลิ่นให้เลือกนะคะเป็นกลิ่นดอกสำหรับคนชอบดอกนั่นเองนะคะ อย่างหญิงแย้เป็นต้นนะคะ ใครที่แบบว่าเฮ้ยดีออกก็ต้องใช้ดอกเหล่านี้ของทิศอาคารนั่นเองนะคะ มีอะไรกันบ้าง ดอกแรกกันเลยดีกว่านะคะ ที่แย้ห้อยอยู่ก็คือดอกลิลลี่ Blossom Flower Lavender Rose Flower สรุปฟังไม่รู้เรื่องสักกลิ่นใช่ไหมคะ อันนี้กลิ่นดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็กลิ่นลาเวนเดอร์ แล้วก็อันนี้เป็น blossom นะคะ แล้วก็สุดท้ายลิลลี่ โอ้ ติดใจติดหนึบ อย่าลืมสั่งนะคะที่เช็คอาคานั่นเองนะคะ ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นเลย เพราะมัน the best มากๆเลยค่ะ หอมหมี หอมมอมหมี หอมปี นอกจากหน้ายังปลอมแล้ว หอมก็ยังตี บ้านหล่อฉันรอเล่นอะ โอเคปะ